หมอบีทูตสื่อวิญญาณ ยันมีหลักฐานทำถูกต้องทุกอย่าง และบริสุทธิ์ใจลั่นไม่มีการฉ้อโกง สรรเสริญนักข่าวมือถือ จากกรณีเพจดังออกมาแฉ หมอแก้กรรมคนดัง สร้างประวัติปลอมขึ้นมาหลอกแฟนคลับ อดีตเคยมีผู้เสียหายร้องเรียนทัวร์ต้มตุ๋นโดนหลอกซื้อทัวร์ไปประเทศญี่ปุ่นว่ามีหมอแก้กรรมไปร่วมทริปแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ไป มูลค่าความเสียหายกว่า สี่ ล้านบาท รวมทั้งยังมีเรื่องเงินพัวพันกับวัดดังอีกด้วย หลังจากมีกระแสข่าวต่างๆ นานาออกมา หมอบีทูตสื่อวิญญาณมีการโฟนอินเข้ามาในรายการข่าวใส่ไข่ ว่าขณะนี้หมอบีกำลังเข้ารักษาตัวเรื่องนิ่ว โดยเผยว่าเรื่องที่เป็นข่าว ตอนแรกตนไม่ได้ออกมาพูดอะไร เพราะเห็นว่าไม่ได้มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับตนเลย ประเด็นทัวร์ญี่ปุ่นก็มีการดำเนินคดีตามกฎหมาย ตอนนี้หมายก็ออกแล้ว ทุกอย่างมีพยานหลักฐานครบ ส่วนเรื่องวัดพระบาทน้ำพุก็ไม่มีปัญหา หากตนออกจากโรงพยาบาลแล้วจะออกไปชี้แจง เพราะทุกอย่างมีพยานหลักฐานครบ หลวงพ่อก็ทราบยืนยันว่าไม่มีปัญหา ไม่มีการฉ้อโกงใด ๆ ทั้งสิ้น ส่วนประเด็นเงินวัดหายอ่ะหมอบีชี้แจงบอกว่าไม่มีหาย ทุกอย่างเป็นไปตามระบบระเบียบ เป็นไปตามดำริของหลวงพ่อไม่มีอะไรเลย ตนไม่ได้เข้าไปอยู่ในวัดพระบาทน้ำพุ เพียงไปทำงานเป็นจิตอาสาทำงานให้หลวงพ่ออลงกตไม่ได้เกี่ยวกับวัดทำงานช่วยหลวงพ่อ แล้วรายละเอียดอื่นหากออกจากโรงพยาบาลแล้วจะชี้แจง ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะออกจากโรงพยาบาลวันไหน ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นก็แล้วแต่ใครจะคิด แต่ทุกอย่างทำตามกฎกระบวนการทำทุกอย่างด้วยความถูกต้องและบริสุทธิ์ใจ สรรเสริญนักข่าวมือถือ